สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับ ก็อาบน้ำให้เจ้าหยกกับน้องนะครับ เจ้าหยกก็อาบวันละสองรอบนะครับ เช้ารอบหนึ่งเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามคอมเมนต์บอกมานะครับ น้องเจ้าหยกนี่ก็เก่งเหมือนกันครับ แต่เสียอย่างเดียวแผลเป็นตรงนี้ นี่ก็อ่าครั้งที่สองนะครับเจ้าหยกเนี่ยอาบน้ำเนี่ย ไม่รู้ปีนี้จะเต็มหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่โผล่เลยขนก็เลย เริ่มโผล่ขนเส้นเล็กๆนะครับ ข้างบน แต่ตรงปีกยังไม่ถอดเลยนะครับ ผมก็อยากให้เต็มไวๆครับ เผื่อจะได้ไปเล่นกันใหม่ ล่าไฟที่สามอีก ตัวเมียทับก็ยังไม่ไข่เลยนะครับ มานานละ ตัวอื่นไข่หมดละ ยาก็ให้กิน ยาน้ำ ยาบำรุง เคบูเตอร์ ไข่ดก นี่ขนกำลังขึ้นตรงนี้ครับ แต่ตรงปีกนี่ข้างในไม่ขึ้นเลยดูดิ โบเริ่มถอดแล้ว ถ้าขึ้นใหม่น่าจะสวยนะครับ ไก่สดสมบูรณ์คึกคัก ไม่ป่วยนะตัวเนี้ย เพราะผมก็เลี้ยงบำรุง ยาหลายแบบแคปซูล ยาน้ำก็สี่อย่าง รอลุ้นลูกเขาก็ตัวเมียยังไม่ออกไข่สักทีเลย มาตั้งหลายเดือนละ สองเดือนสามเดือนละ มาดูน้องเจ้าหยกนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันมีหลังหลังมันเป็นแผลตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย มันจะมีผลกระทบอะไรไหมเนี่ย นี่ครับเนี่ย แสงแดดสะท้อนนะครับ เนี่ยแผลเวอะเลยเนี่ย แต่มันจิกกันอยู่ข้างในแล้วบวมขึ้นบวมขึ้นเนื้อมันโผล่ขึ้นดันขึ้นดันขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตีเจ็บเหมือนกันนะครับ หูก็เดือกครับตัวนี้ก็ดี ตีแผลเดียวเหมือนกับเจ้าหยกนะครับ สองโลสอง ผมจะปั้นให้ได้สองโลสามครับ ถึงจะสนุก แต่ถ้าใครรู้ว่าหลังเป็นอะไรแล้วก็รักษายังไงถึงจะหายปกตินะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เป็นแผลใหญ่อยู่ครับ เนื้อมันดันขึ้นมา ผมก็ปาดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่อยากให้มันยุบ ไม่รู้ต้องใช้ยาตัวไหนทานะครับ ใช้ยาทาปากทาแผลก็แห้ง แต่ตรงที่มันเนื้อดันขึ้นมา มันก็ไม่ยุบนะครับ มันปูดใหญ่เหมือนหัวสิวครับ ต้องปาดออกครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ไก่ตัวนี้เก่งอยู่ครับ ใช้ได้ครับ ผมชอบครับ ตีมีเบิ้ล แผลดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ข่าวสารยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ